มาครับอีกหนึ่งรุ่น ต้องบอกไว้เลย เวทหกขีดสิบสองนี่สายสปิ๋ว สายสปิ๋ว สายบ่อปลาดุก สนุกสนาน เวทอ่อนๆ นะครับ เป็นรุ่น อ่ะ ยี่ห้อก่อน ยี่ห้อ ยี่ห้อ Pioneer ครับ รุ่น Top Hunter Lite นะครับ ตัวนี้มาอยู่สาม สามขนาด ความยาว สาม ขนาดนะครับ จะเริ่มกันตั้งแต่ขนาดอยู่ที่ แปด ฟุต เก้า ฟุต สิบ ฟุต สปิ๋ว อะไรดี ปลานิลปลาเก็ด นินเก็ด ดุกก็ได้นะ ดุกไซส์ทั่วไป ดุกบ่อ ดุกบ่อมันไซส์ไม่ถึงกิโลอ่ะ นะ
กิโลกิโลสองกิโลได้
เออ
หกยี่สิบ
อ่า พวกยี่สกได้นะฮะ ตัวนี้ แปด ฟุต เก้า ฟุต สิบ ฟุต นะฮะ ตัวนี้จะเวท line weight นี่อยู่ที่ หกขีดสิบสอง นะ testing weight นะครับ สองขีดสิบสี่ กรัม นะ ตัวนี้เหมือนกันไหม เหมือนกัน สองขีดสิบสี่ ตัวนี้เขาเขียนไว้นะครับ สองขีดสิบสี่ กรัมนะครับ เหมือนกันครับ หกขีดสิบสอง ถ้าเป็นตัว สิบ ฟุตนะครับ มาเหมือนกันเลย เหมือนกันเท่ากัน สองขีดสิบสี่ จะว่า สองขีดร้อยสี่สิบ นี่มันไม่ได้แน่นอน ร้อยสี่สิบ นี่คือ
ใช่อันนั้นอันนั้นเป็นกรัมครับกรัม
คันมันต้องใหญ่ อ่ามันเป็นกรัม สองขีดสิบสี่ กรัมนะ อย่าดูผิดนะครับ สองขีดสิบสี่ กรัมนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มต้นคัน แปด ฟุตกันก่อนนะครับ กับเวท หกขีดสิบสอง ตัวนี้จะมีเฉพาะ สองท่อน อ่า มาสองท่อนเท่านั้น คุณไม้ถอยหลังไปหน่อยจ้ะ อ่า ลงไฟไฟ แกะออกมาให้ดู โอ้ ทำไมด้ามก๊อกเขาทำสวยนะ โรงงานสมัยนี้ เขาทำดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน อ่ะ มีป้าย มีป้าย ของแท้ครับ Pioneer แท้ ไม่มีก๊อป ก๊อปจีนไม่มีนะ ตัวนี้นะ นี่ Pioneer Hunter Top Hunter Lite แกะเลย ปกติของมาใหม่ก็จะมีประมาณเนี้ย แต่เวลาจะส่งให้ลูกค้าเราต้องแกะนะครับ เราจะตรวจสินค้าให้ทุกครั้งนะครับ นะ ระหว่างในการแกะเราก็จะบอกว่าถ้าสินค้าลูกค้าสั่งซื้อนะฮะ ก่อนแกะสินค้ารบกวนถ่ายวิดีโอมานะครับ เพื่อยืนยันเป็นหลักฐานว่าสินค้ามันมีปัญหานะ ตั้งแต่รับกล่องมาก่อนที่เราจะกรีด กรีดไอตัวสกอตเทปออกนะ ถ่ายไว้เก็บไว้เป็นหลักฐาน แต่ถ้าแกะออกมาแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็ใช้ไปเลยครับ แต่ถ้าแกะแล้วมีปัญหาทางร้านเราก็จะรับผิดชอบให้นะครับ แต่ทุกครั้งในการจัดส่งเนี่ยเราก็จะตรวจเช็คก่อนแล้วทุกคันมันไม่มีปัญหาเราก็ถึงส่งไปให้นะ เผื่อลูกค้าบางท่านคือมีปัญหา อืม ต้องบอกไว้ก่อน อ่ะ มาดูกันต่อ Pioneer รุ่น Top Hunter Lite รุ่น แปด ฟุต สวยงาม นี่ ตัวนี้เราแกะพลาสติกออกก็ได้นะ
ใช่ครับมีแบบนี้
resist ก็ resist ธรรมดานะครับ แต่ถามว่าธรรมดาเนี่ยมันก็ถือว่าโอเค โอเคในนี้มันก็ถือว่าดีเลยนะฮะ Pioneer ก็ไม่ได้ไม่ได้จะขี้เหร่นะ ทั่วไปก็ถือว่าดี โอ้ เนื้อแบงค์มาถึงก็ X Cross เลย อ่ะ ตัวนี้เขียนอะไรบ้าง บริษัท Pioneer Tackle dot com นะครับ นะ เนื้อแบงค์ X Cross ลงผ้าเลยนี่ วาวาว Top Hunter Lite มาถึงตัวนี้ก็เป็น Power Graphite เป็นคันกราไฟต์นะครับ เวท อ่าหมุนนิดนึง อ่า Light Action นะครับ Light Action ก็เป็นเวท
L
L L ขึ้นขึ้นกลางอ่ะ ไม่ใช่ ยู แอล นะ
T L
อ่า มันจะมันจะแข็งขึ้นมาหน่อย แต่ถามว่าเอาไว้ตกสปิวนั่นแหละ พูดง่ายๆตามภาษานักตกปลา แปด ฟุตนะฮะ หกขีดสิบสอง สองจุดเจ็ดถึงห้าจุดสี่ กิโลเนี่ยก็คือน้ำหนักปลาใช่ไหม หรือว่าแรงดึง
อืมแรงน้ำหนักสายน้ำหนักสาย
น่าจะเป็นอ่าน้ำหนักสายในการดึง ดึงเยอะอ่ะ
มันดึงดึงเยอะเยอะกว่านะดึง
อืม
สายมันไปสายเฉย
นั่นแหละ เวทเหยื่อก็สองขีดสิบสี่กรัมนะครับ ทั่วไป ดูเนื้อแบงค์สวยงามมาก เนื้อแบงค์สวยงาม ดูน้ำยาที่พันไกด์ครับ คือดีอ่ะ คือดีเลยแหละ อ่ะหมุนหมุนขึ้นมาอีกหน่อย หมุนเลย หมุนรอบเลย นะฮะ ไกด์เป็นทรงนี้นะ ไกด์เป็นทรงนี้นะ ดูเนื้อแบงค์คัน ดูตรงนี้ อ่ะ ไกด์ทั้งหมดมีกี่ตัว ขอดูปลายไกด์หน่อย ปลายไกด์รุ่นนี้เป็นไง อ๋อ ปลายไกด์รุ่นนี้เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ลงน้ำยาตัวนี้ดิ้นเนื้อ ดิ้นเงินนะครับ นี่ ไม้นับเลย ไกด์มีกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไก่ครับ
เก้าไกด์ โอ้โห เยอะอยู่ สวยอยู่ บอกเลยว่าสวยอยู่ สองท่อนนะครับ มีเป็นสองท่อนเท่านั้นนะครับ ไม่มีท่อนเดียวนะครับ แปดฟุต แปดฟุตท่อนเดียวก็แปลกแล้วนะ ยาวแบบเสียบใส่รถไม่ได้แน่นอนอะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูมุมนี้ ดูคุณไม้สาย เป็นไงบ้าง
แต่ว่าเป็นเวทอ่อน
อย่าไปเทียบกับเวทโอคูมาที่มันแข็งๆหน้าดินเมื่อกี้นะ
แต่นี่เวท
เราต้องบอกว่าลูกค้าเข้าร้านนะ
เวทเวทโล
เราต้องดูนี่นะ ปั๊บปั๊บ
เวทโลกำลังดี กำลังดี
กำลังดีด้วย
ไม่ไม่อ่อนเกินไม่แข็งเกิน
เพราะว่ามันสปิวไง สปิวมันจะแข็งก็ไม่ได้ไง
แต่ว่าคัน
จะอ่อนมากก็ไม่ได้ เราต้องแบบ
คันก็ไม่ยวบด้วยนะ
เออ คันไม่ยวบ
ไม่ยวบ
ฝรั่งพูดคันไม่ยวบนะ
กำลังดี
นี่นะ ดูปลายสะบัดใหม่ นี่ ปลาย ปลายมา เฉียงขึ้นอีกนิดนึง อ่าสะบัดจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาโชว์งัดกันดีกว่า โชว์งัด นะ จับนี่นะ จับงี้นะ อย่าไปทำกันเองนะ อ่ะ อ่อนอ่อน อันนี้รู้เลยอ่อน กด ผมกดนี่อ่อนเลย ไม้ไม่ได้เก่งอะไรมากเลยนะ ต่างจากโอคูมาคันหน้าดินเมื่อกี้มาก อันนี้อ่อน action ลงสวยนะ อันนี้ลงลงทุกช่วงเนาะ ตั้งแต่ปลายมาถึงกลางคันนะครับ นะ สวยเล่นสปิวครับ ใน ในระยะ แปด ฟุต อืม อ่ะ วาง เดี๋ยวจะมาดูรวมๆ แปด ฟุต เก้า ฟุต สิบ ฟุต เอามาวางข้างๆนั่นดีกว่า อ่ะ มาวางนี่นะ นี่ ตอนนี้ก็ยังมีเบิร์กเล่ เบิร์กลี ฝรั่งจะบอกเบิร์กลี
เออที่
เบิร์กลี คนไทยเบิร์กเล่นะ นี่ของ พี เอส Group เป็นคัน Go Series Mermaid Go Series
เดี๋ยวเมอร์เมดจะมาที่หลัง
ฮะ
เมอร์เมดเรายังไม่ได้รีวิวเลย
อ๋อมาแล้วยังไม่ได้รีวิว วันนั้นเราแกะกล่องยังไม่ได้รีวิว ของมาเยอะมาก คือลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ ว่ามีคันรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ไหม ช่วงนี้ Mermaid เข้ามาประมาณกี่รุ่นสี่รุ่นปะ
สามสาม
สามรุ่น ตัวนี้ก็เก้าฟุตนะครับเก้าฟุต ตอนนี้มีกี่ไกด์เก้าไกด์ไหม
หนึ่งสอง
สามหกเก้าสิบ
สี่ เจ็ดแปดเก้าสิบไก่
โอ้เก้าฟุตสิบไกด์ weight เดียวกันนะ weight หกขีดสิบสอง หกขีดสิบสอง เก้าฟุตมีสิบไกด์ เนื้อ blank ก็นี่แหละครับ X cross X cross จนมาถึงไกด์แรก พอหมดไกด์แรกไปปุ๊บก็จะเป็นเนื้อ blank เกลียวนะ ตัวนี้มันเป็นลายผ้านะฮะ โอเค เดี๋ยวดู การงัด โอ้โหเก้าฟุตเก้าฟุตนี่ action มันลงลงมาดีกว่านะ ใช่ไหมระยะความความยาวของมันปลายมันจะ
ลอง
ปลายมันจะไวกว่านะ
มันลองต้องทำไป
อ่ามันลงลงท่อนปลายเยอะกว่านะครับ
แต่ว่าคนขันที่ลงเท่าไหร่
อ่าโคนคันไม่ค่อยลงนะ ลงช่วง
ลอง
อ่าแปดฟุตลงลงทุกช่วงเลย แปดฟุตลงทุกช่วงนะเก้าฟุตลงเฉพาะช่วงปลายจนมาถึง เกือบเกือบกลางคันนะเห็นไหมครับช่วงต่อกลางคันไม้ชี้กลางคันให้หน่อย อ่านี่แหละ นะ ปลายลงนะครับจนมาถึงก่อนถึงกลางคันนะครับอันนี้คือตัวเก้าฟุตนะ ต่อไป ปล่อย ต่อไปดูดิกดแน่นไม่แน่นดูปลายนิ้วโป้ง ยุบเลย ต่อไปมาดูคันสิบฟุตกัน ร้านมันคับแคบเราไม่มีที่รีวิว <laughs> ของเต็มไปหมดเลย ของใหม่ แกะแกะกันให้เห็นเลย อันนี้ก็มาแค่ลังเดียว ลังมีประมาณเท่าไหร่อ่ะกี่คันอ่ะ
สิบ
สิบคัน แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมด ช่วงนี้ใน Shopee ขายดีมาก ขอกันช่วยรีวิวใน Shopee ให้ด้วยนะครับ บางคนสั่งไปแล้วก็ไม่ได้รีวิวให้ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ <laughs> อ๋อ เดี๋ยวมาดูการสะบัดสะบัด
สบาย
โอ้โหสิบฟุตนี่ปลายอ่อนเลยสะบัด โอ้โห สปิวไงมันปิ๋วไง ปิ๋วภาษาเมืองนี่คือมันปิ๋วอ่ะมันปิวอ่ะ <laughs> เออ เวทเท่าไหร่นะหกขีดสิบสองสิบฟุตของ Pioneer Top Hunter Lite ดูสิเคาะดิ ต๊อกต๊อกหน่อย อ่ะ ดูมือคนไม้เคาะ เฟียบไหม รุ่นนี้เขาเรียกเฟียบไหม ฟาดเหยื่อออกไปนี่เฟี้ยวเฟี้ยว กี่ไกด์
สิบใจ
สิบไกด์เท่าตัวเก้าฟุต สิบไกด์เท่าตัวเก้าฟุตอ่ะตูดคันครับตูดคันมี Pioneer นะฮะ นี่นะ ด้ามก๊อกนี่คือแบบยาวมาก เอาออกซ้ายหน่อย โอเค อย่างยาวอ่ะ สิบฟุตคราวนี้อย่างยาวอ่ะ เดี๋ยวนะ สิบฟุตคราวนี้อย่างยาว จับครับ อึบอ่ะลงแล้ว คุณไม้งัดละ คุณไม้งัดละ เออสิบฟุตรู้สึกว่าการอ่อนลงสวยกว่าเก้าฟุตนะ เออ นี่ครับสิบฟุตนะ ลงมาถึงกลางคันเลยนะครับ ท่อนกลางอ่ะ ผมกดลงมาให้ดูนะ กดละ คุณไม้ก็งัดนะครับ Power Lift ถือว่ามีดีดีเลยนะ มันไม่ได้ย้วยไม่ได้ยวบเลยนะครับเนี่ย เก้าฟุตลงแบบสวยๆเลย โค้งลงทุกช่วงจนมาถึงกลางคันนะครับ action ถือว่าสวยสวยเลยนะ กับคัน Pioneer Top Hunter Lite เป็นคันสปิ๋วนะครับ คันสปิ๋ว weight ก็หกขีดสิบสองนะครับ อ่ะ เรามาบอกราคากันดีกว่า ตื่นตื่นแปดฟุต
เก้าร้อยเก้าร้อยห้าสิบบาท
โอ้ ไม่แพง ไม่ไม่ถึงพันเก้าร้อยห้าสิบบาท เก้าฟุต
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าฟุตเก้าร้อยเก้าสิบ เฮ้ย ไต่กันแค่สี่สิบบาท
บาทแต่สิบฟุตเติมกันหน่อยสิบฟุตคือพันกับเก้าสิบบาท
สิบฟุตพันเก้าสิบบาท หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ไม่ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะ กับค่าจัดส่งแพ็คท่อ แพ็คท่ออย่างงู้นด้านหลังนู้นนะ อีก สองร้อย บาทนะครับ หรือว่าใครจะมารับที่หน้าร้านเองก็ได้นะ กับราคานี้แหละ เริ่มต้นกันที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จนมาถึง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท อ่า ไปกันก่อน อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาและตกกุ้งนะฮะ กับคัน Pioneer นี่ Top Hunter Lite กับเวท หกขีดสิบสอง น้ำหนักเหยื่อก็อยู่ที่ สองขีดสิบสี่ กรัม ไปแล้วครับ สวัสดีครับที่รับชมและติดตาม